สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ark กันนะ เดี๋ยววันนี้จะมาจับสไปโนกันนะ โอเค อย่างแล้วก็ข้อมูลแบบ แล้วก็ใส่แล้วก็ จะบอกแบบรายละเอียดเลยนะ อันนี้เป็นกีก้านะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปจับคาโน่รอนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีตัวเมียอยู่นะ เออ กิฟฟิน กิฟฟินอยู่ไหนวะ โอเค นี่ไงกิฟฟิน ไอก้าดอทไอโอเค ถ้าเกิดว่าผมถ่ายคลิปไปมันค่อนข้างจะ lag มากเลยนะครับผมบอกเลย ผมก็เลยจะไม่ใช้ speed เยอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ lag แล้วเกมก็จะหลุดนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะ ยังไงยังไงเริ่ม lag แล้ว พวกมันกำลังโหลด map อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะตามหาสไปโนจะเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับผม แค่ขอต้องการตัวเมียนะ จะเลเวลยี่สิบสามสิบก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะหามันก่อนนะ อุ้ยอุ้ยแหลก โอเค เดี๋ยวเราจะปอบมันให้มาตามมาก่อนนะ ปิรันย่า โอเค มาอ่ะ กิฟฟิน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตามจุดที่ผมที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดอะโอ้ที่ผมเคยเห็นมันเกิดนะ ก็จะมีตรงนั้นที่เรามาแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับผม เกิดที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัยนะครับผมแต่ก่อน แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวดูบาริโอนิกก่อน ตอนนี้บาริโอนิกผมก็จะใกล้จะโตแล้วนะ อุ้ยตัวนี้เยอะซะด้วยร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ อืม ตัวนี้เป็นมิว โอ้โห มิว เดี๋ยว เฮ้ย โอเคโชคดีที่มันยังไม่ว่ายน้ำนะ เดี๋ยวเราจะฆ่ามัน เพราะตอนนี้เรามีแล้วนะ โอเค มานี่ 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 เอ๊ะ เดี๋ยวเราก็แต่ผมมี grappling hook เปล่าวะ เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ เออ โอเค โอเค มา ขึ้น ตอนนี้รู้สึกว่า ตอนนี้หนักมันน่าจะใกล้มาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ตอนนี้ผมจะอาทิตย์ผมก็ทำ narcotic ไว้ประมาณห้าร้อยถังนะ ห้าร้อยถัง แต่ว่าผมทำในไอ้ตัวที่แบบว่าเวลาเรา craft อันนึงเนี่ยมันจะคูณสามก็ คูณห้าไปเออสามคูณก็ประมาณได้ประมาณพันห้านะ โอเค ถ้าเกิดว่าผมเออคุณพีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูก่อน ตอนตอนตัวนี้เวลหนึ่งร้อยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะปรับภาษีไปก่อนนะโอเคเฮ้ยเอ้ยทาไปจาราตัวนี้สีสีสวยว่ะ เท่าไหร่วะเวลเจ็ดสิบเองฮะ ถ้าจะให้โหดๆนะครับผมก็อย่างน้อยก็ต้องเลเวลสักประมาณร้อยห้าสิบขึ้นนะ โอเค ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปก็เพราะว่าผมไปเล่นมาเยอะหน่อยนะ เพื่อเพราะว่าผมหาเนื้อให้ตัวกีก้านะ โอเค เดี๋ยว เราถืออันนี้ไว้ด้วยนะอันอะไรวะเตอร์กับพาราซอ ทีเล็กตัวนั้นโลเท่าไหร่เวลสามสิบ ดูก่อนนะว่าว่ามันมีเปล่า เอ้ยมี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 เท่าไหร่วะ น้อง เฮ้ยตัวผู้โอเคตัวนี้นี่แหละวะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะฆ่าแล้วก็เอาชิปไปชุบนะโอเค มา มา โอเค เดี๋ยวมด โอเค เดี๋ยวดึงนะครับผม เอาผมเรามีหอกป่ะวะผมจำได้นะว่าผมเอาหอก คือหอกเดี๋ยวนึง โอเคมันขึ้นออร่าสีเขียวก่อน ไม่ใช่ออร่า โอเคออร่าสีเขียวนะครับผม ไอ้ปืนเนี่ยผมนึกว่าจะเป็นปืนยาสลบก็คือมันจะเป็นตัวมีอันที่อยู่เลเวล เก้าสิบหกนะครับผมแล้วก็เลเวลเก้าสิบโอเคซึ่งตัวซึ่งอันเนี้ย <laughs> แบบว่ามันเอาไว้หลอกล่อนะเพราะมันทำมาจาก หอยอะโมไนท์นะนี่อย่างงี้ ในมันแล้วมันก็จะขึ้นออร่าสีเขียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ก็ มันก็จะไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะเป่า passive ไว้ก่อนนะโอเค passive แล้วก็เอา ธนูยาสลบมานะ มา เอาเฮ้ยว้าว ว้าวว้าวว้าว โอ้โห เดี๋ยว โอเค พัง โอเค สลบแล้ว โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอไปเอาอันนี้ก่อนนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะจับมันกลับมานะ ไอตัวนี้มันชอบกินกิบเบิลของ อาร์เจนทวิตนะครับผม และ เลเวลที่สามารถขี่มันได้ก็เลเวลเจ็ดสิบห้านะ โอเค แป๊บนึงนะหาหาที่ที่นี่ โอเค มาเขียนที่เลย เดี๋ยว อือหือ น้ำหนัก โอเค เดี๋ยวคุณสากไว้ด้วยนะ โอเค ผมลืมมาไว้ไงผมไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ทางนี้หรอทางนี้ทางนี้ โอเค โอ้มีผมซื้อพอยต์ไว้เยอะมากเลยแม่ โอเค ที่จริงกับผมก็มีอันหนึ่งอยู่แต่ว่า เรานี่ไงนี่ครับ เราจะใช้ ยาคูณสิบห้าจับมันนะ นี่ เราใช้ยาคูณสิบห้าแล้วก็กิปโป้ของอาร์เจนทวิตหน่อย นี่ โอเค ถ้าถ้าเกิดว่าเราใช้เนื้อปกติพวกเนื้อพามกับรอพามมีดกับเนื้อ เนื้อเนื้อปกตินะครับผม ที่ได้จากพวกไดโนเสาร์อ่ะปกตินี่นี่เนื้อแบบเนี้ย รอมีดนะ มัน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 จะต้องรอให้ค่าอาหารลดไปถึงห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กิบเบิลก็จะต้องใช้เวลา ให้หลอดอาหาร ลดไปถึง ลดไปประมาณหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยนะครับผมประมาณหกสิบแปดสิบนี่แหละ โอเค อือหือ แล้วเราก็จะใส่ ปลอกคอไปด้วยนะผิด ตอนนี้ Taming Effect นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บวก ห้าสิบเลเวลนะครับผม โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะเล่นรอนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เอาให้ตามมาลูซอรัสนะ โอเค ได้ตามกันได้นะเอาไปไว้เอาไปไว้ตามอยู่โอเค ก็เดี๋ยวปรับเป็น U target ด้วยก็คือ ก็คือถ้าเกิดก็คือถ้าเกิดว่าเราตีมันก็จะไป ห้าโจมตีนะ โอเค โอเค เดี๋ยวนี่มันไข่อะโลซอรัสนี่หว่า โอเค ตอนนี้ครับก็จะเริ่มแหลกๆแล้วนะครับผม
แรปเตอร์ แรปเตอร์เข้ามา เอาดิ มา มาเข้ามาลุกเลยดิมาดิมาเข้ามาลุกเลยลุกเลยตรงนี้เยอะกว่าเยอะมากจะร้อยกว่า สามบาทไม่รู้บอกไม่หา
ถ้าเกิดเสียงมันหน่วงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ยเสร็จพอดีครับผม โอเค โอเคแต่ผมได้เป็นระดับ Ascendant มานะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวเพราะผมไม่มีสีฟ้าไง แต่ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่ามัน มันไม่มีสีฟ้านะแต่แต่ก่อนมันจะเป็นสีแดงแทน เดี๋ยวเราจะทดสอบ damage นะครับมันจะเข้าทีละเท่าไหร่ เดี๋ยวนี่มันมีผู้รักเดี๋ยว ใช้กับโทริซิโนซอรัสดีกว่า โอเค เข้าประมาณสองร้อยกว่านะ ได้ไปเลยแล้วกัน เพิ่มมาสี่เลเวล เอาเป็นเลือดแทนแล้วกันนะ โอเคก็งั้นผมก็จะเป็นเท่านี้ไปก่อนนะครับรู้สึกกันที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ